คลิปนี้บีมาซ้อมอกที่ FIT ONE GYM ค่ะ เรามาเปิดโปรแกรมด้วยท่า pec fly กันเลยค่ะ Pec fly บีจะเล่น 5 เซตนะคะ เซตละ 15 ครั้งค่ะ ท่านี้ให้อกออกแรงเยอะๆนะคะ อย่าให้หัวไหล่และแขนช่วยเข้ามาเยอะมากนะคะ เวลาเล่นไม่ต้องรีบค่ะ control ให้อยู่ นุ่มๆ smooth smooth ไว้ค่ะ และเราก็มาเติมอกกลางด้วยท่า Flat Barbell Smith Chest Press ค่ะ ท่านี้บีก็เล่น 5 เซตเหมือนกันค่ะ เซตละ 12-15 ครั้ง บีเพิ่มความเข้มข้นด้วยเซตสุดท้าย บีจะเล่นเป็น drop set ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ Incline Dumbbell Chest Press ค่ะ เบาะที่นี่คือฟิลมากๆนะคะ เป็นเบาะที่ทำให้เรานอนแอ่นอกโดยธรรมชาติ และทำให้เราเหยียดอกบนได้ดีมากๆค่ะ ท่านี้บีเล่น 4 เซตค่ะ เซตละ 15 ครั้ง ท่าต่อไปนะคะ Incline Dumbbell Chest Fly ค่ะ อย่างที่บีบอกไปในก่อนหน้านี้นะคะว่าเบาะอันนี้คือยืดอกบนได้ดีมากๆ เล่นยังไงก็โดนค่ะ ท่านี้บีเล่น 10-12 ครั้งนะคะ 4 เซตค่ะ ถ้าได้มาซ้อมที่ FIT ONE GYM อย่าพลาดเล่นท่านี้เลยค่ะ Standing Chest Press Machine ท่านี้ปรับองศาการจับได้หลากหลายมาก และสามารถปรับระดับของพนักพิงได้หลากหลายด้วยนะคะ ท่านี้บีเล่น 5 เซตค่ะ เล่น 12-15 ครั้ง ขอบอกว่าฟิลมากๆนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด ท่าสุดท้ายของวันนี้นะคะ Double Crossover ค่ะ ท่านี้หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะคะ ว่าเป็นอกบน แต่จริงๆมันคือการบริหารของอกล่างค่ะ ท่านี้บีเล่น 4 เซตนะคะ 12-15 ครั้ง สำหรับใครที่อยากมาซ้อมที่ FIT ONE GYM นะคะมาที่ตึก 66 Tower ได้เลยค่ะ หรือนั่ง BTS มาลงที่สถานีอุดมสุข เดินทางเชื่อมแป๊บเดียวถึงเลยค่ะ Contact การติดต่อบีจะทิ้งไว้ให้ description ด้านล่างนะคะ